ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานครูกศน.ตำบล รอบที่ 1 วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ซึ่งได้สรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด 3 ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ประกอบด้วยสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรติดต่อหัวหน้ากศน.ตำบล เว็บไซต์ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการกศน.ตำบล รูปภาพครูกศน.ตำบล คณะกรรมการกศน.ตำบล และรายงานข้อมูลพื้นฐานเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ประกอบด้วย มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆ มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหาและความจำเป็น จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มของการพัฒนามีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามกำหนด มีการประเมิน สรุป รายงานผล และจัดทำแผนใน DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงาน การศึกษาขั้นพื้นฐานประกอบด้วย เอกสารดำเนินการ 16 เรื่องดังนี้ 1. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด 2. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 3. มีการวิเคราะห์ศักยภาพสำรวจความต้องการของนักศึกษา 4. มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกหลังสอน 5. มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแผนการลงทะเบียน 6. มีนักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็น100% 7. นักศึกษาไม่น้อยกว่า80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าสอบปลายภาคมากกว่า 1 รายวิชา คิดเป็น 87.50 8. นักศึกษา75%ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าทดสอบ NNET e-exam คิดเป็น 92.85% 9. นักศึกษา80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีการใช้ username password 10. มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกการติดตามผลการขาดเรียนของนักศึกษา 11. บัญชีลงเวลาผู้เรียนและครูผู้สอน 12. มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา 13. มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.นักศึกษา 14 จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรม 15 มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน 1 เรื่อง 16 มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนไป 4 ภาคเรียนจำนวน 13 คนคิดเป็นร้อยละ 92.85% ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจากจำนวนนักศึกษาลงทะเบียนทั้งหมด 72 ราย เข้าสอบ 63 คน คิดเป็น 87.50% ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ เฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็น 66.78% ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำเม็ดบัวเชื่อมเพื่อสุขภาพ การจัดกระเช้าฝักบัวอบแห้ง ธุรกิจบัวพันล้าน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างสกรีนเสื้อผ้าแฟชั่น การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เทียบกับกลุ่มเป้าหมาย อาทิเช่น การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดสอนอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 54 คน ดำเนินการได้ 54 คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้ใช้บริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนดังนี้ ผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล เป้าหมาย 150 ดำเนินการได้ 155 คน ผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย 150 คน ดำเนินการได้ 152 คน ผู้รับบริการกิจกรรมหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ชาวตลาด เป้าหมาย 150 คน ดำเนินการได้ 155 คน จำนวนอาสาส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย 2 คน ดำเนินการได้ 2 คน ผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่รถโมบาย เป้าหมาย 150 คน ดำเนินการได้ 152 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่รถโมบาย กิจกรรมหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายในชุมชน ซึ่งกศน.ตำบลสำโรงได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน อาทิเช่น กิจกรรมการมีส่วนร่วม เครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามผล ซึ่งมีหลักฐานอ้างอิง มีหนังสือประชุม มีบันทึกการประชุม มีรายงานผลการเข้าร่วมกิจกรรม มีคำสั่งคณะทำงานระดับตำบล มีภาพถ่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องจำนวนผู้เข้าสอบวัดผล ปลายภาค ประจำภาคเรียน 2/2564 ซึ่งได้ดำเนินงานที่ก่อให้เกิดการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2/2564 คิดเป็น 87.50% ที่เป็นเลิศดังนี้ 1. ความเป็นมา 2. วัตถุประสงค์ 3. เป้าหมาย 4. กรอบแนวความคิด 5. กระบวนการ 6. ขั้นตอนการดำเนินงาน 7. ผลที่เกิดกับตัวเอง 8. ผลที่เกิดกับผู้เรียน 9. ผลที่เกิดกับประชาชน 10. ผลที่เกิดกับสังคม 11. ปัจจัยความสำเร็จ 12 บทเรียนที่ได้รับ 13 ความภาคภูมิใจที่ได้รับ 14 การเผยแพร่แนวทางปฏิบัติที่ดี โดยผ่านทางเว็บไซต์กศน.ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ข้อเสนอแนะความร่วมมือจะต้องสร้างความสำเร็จและสัมพันธภาพในการทำงาน โดยอาศัยความร่วมมือความเข้าใจในการปฏิบัติงาน